Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดย อี พี นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลของรถยนต์จากค่าย Changan นะฮะ นั่นก็คือ AVATR สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป AVATR สิบเอ็ด นะครับ เป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าสุดหรู ซึ่งตอนนี้นะครับผมมีข่าวว่าจะนำเข้ามาโชว์ตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ถึงนี้นะฮะ และได้ข่าวว่าจะนำเข้ามาขายอย่างเป็นทางการในปีหน้านะฮะ หลังจากที่ Changan ออโตโมบิลนะฮะ ผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากจีน ประกาศพร้อมที่จะลงหลักปักฐานผลิตรถยนต์ในเมืองไทย เพื่อวางจำหน่ายในทั้งไทยและก็ส่งออกไปยังต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเกาะอังกฤษ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ รวมถึงในย่านอาเซียน โดยล่าสุดนะครับ Changan นะครับก็ได้เตรียมที่จะเปิดตัวแบรนด์อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ซึ่งจะเปิดตัวที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ พร้อมกับเปิดตัวรถที่เตรียมที่จะวางจำหน่ายในบ้านเรา ซึ่งคาดว่าจะมี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ได้แก่ Changan Deepal เอส เจ็ด เอส ยู วี ไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ Changan Deepal เอส แอล ศูนย์ สาม นะครับ ที่มาในรูปแบบซีดานไฟฟ้า ซึ่งนอกเหนือจาก สอง รุ่นที่กล่าวมาแล้วนะครับ ก็มีข่าวว่าทาง Changan เองนะครับ เตรียมที่จะนำ AVATR สิบเอ็ด รถ เอส ยู วี ไฟฟ้าจากทางแบรนด์ AVATR ที่เป็นแบรนด์หรูในสังกัด ความร่วมมือระหว่างสุดยอดแบรนด์ชื่อดัง สาม ค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Changan ออโตโมบิล ผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากจีน CATL ผู้ผลิตและให้บริการแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และ Huawei แบรนด์โทรศัพท์มือถือชื่อดังจากจีนนะฮะ เข้ามาจัดโชว์ที่บูธของ Changan ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ถึงนี้ ก่อนที่จะมีแผนวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับในตลาดเมืองไทยในช่วงปีหน้านะฮะสำหรับ AVATR สิบเอ็ด นะครับ เป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าดีไซน์สุดหรูนะฮะ ที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกที่เมืองจีนเมื่อราว สอง ปีที่ผ่านมาสำหรับงานออกแบบนะครับผมจะเน้นความล้ำสมัยด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับชุดไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ และไฟ ดี อาร์ แอล ในดีไซน์แบบบางเฉียบ ที่เป็นเส้นตรงในรูปตัว L ที่อยู่ถัดลงมาด้านล่าง กระจังหน้านะครับผมจะเป็นแบบปิดทึบ กันชนหน้านะครับ ออกแบบให้ดูเป็นช่องรับลมแบบหลอกตา ด้วยลวดลายที่เป็นตารางนะฮะ นอกจากนั้นยังติดตั้งแถบจอที่สามารถสื่อสารกับผู้คนภายนอกได้ ซึ่งอยู่ด้านล่างกระจกบังลมหน้า ที่อยู่ด้านล่างกระจกบังลมหน้าเหนือฝากระโปรงหน้า ไว้เพื่อกล่าวทักทายนะครับ แล้วก็บอกสัญลักษณ์ต่างๆ สำหรับดีไซน์ด้านข้างของตัวรถนะผมจะเป็นแบบเรียบหรู แนวหลังคาลาดเอียงในสไตล์รถ Coupe เมื่อเปิดประตูนะผมจะเป็นแบบ pop-up ที่ราบเรียบไปกับตัวรถสำหรับตัวรถเองนะผมจะไม่มีขอบหน้าต่าง ตัวรถนะครับผมติดตั้งกล้องไว้ที่ด้านข้างของตัวรถ เพื่อแสดงว่ารถรุ่นนี้นะครับผมมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนที่ชาร์จไฟนะฮะจะติดอยู่ที่ซุ้มล้อหลังฝั่งซ้ายมือ ส่วนชุดไฟท้ายนะผมจะเป็นแบบสมัยนิยมที่เป็นไฟ แอล อี ดี แบบเรียวยาว ที่พาดเต็มพื้นที่ส่วนด้านท้ายสำหรับ AVATR สิบเอ็ด นะฮะถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม อี พี วัน ซึ่งมีมิติความยาวของตัวรถอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อยาว สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ภายในห้องโดยสารของ AVATR สิบเอ็ด นะฮะ จะมีให้เลือกทั้งแบบ สี่ หรือ ห้า ที่นั่ง สำหรับส่วนที่ดูโดดเด่นที่สุดของภายในห้องโดยสารนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอ Infotainment นะฮะ ซึ่งให้ขนาดหน้าจอมาใหญ่ถึง สิบห้าจุดหก นิ้ว ที่ตั้งอยู่ตรงกลางแผ่นแดชบอร์ด มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาดใหญ่ถึง สิบจุดสองห้า นิ้ว และหน้าจอฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะฮะ ที่มีขนาดหน้าจอเท่ากันนะฮะผมอยู่ที่ สิบจุดสองห้า นิ้ว ซึ่งทั้งหมดนี้นะฮะทำงานผ่านซอฟต์แวร์ของ Huawei นอกจากนี้นะฮะยังมาพร้อมกับแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ระบบเครื่องเสียงที่มาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด สิบสี่ ตัว พร้อมติดตั้งระบบตัดเสียงรบกวนจากถนน และสามารถสร้างเสียงคำรามของเครื่องยนต์นะฮะให้เร้าใจในยามขับขี่ ด้วยระบบ Active Sound Enhancement ด้านคอนโซลกลางนะฮะ ออกแบบมาให้กั้นระหว่างเบาะคู่หน้า โดยถูกเชื่อมต่อติดกับแผงคอนโซลหน้า ดีไซน์ให้เหมือนกับสะพานนะฮะ โดยมีช่องวางด้านล่างเพื่อไว้เก็บของ ในขณะที่ด้านบนนะฮะ จะมีช่องชาร์จสมาร์ทโฟนให้ สอง ช่อง นอกจากนั้นนะฮะ ยังมีหลังคากระจกพาโนรามิกนะฮะ ที่ออกแบบมาให้มีถึง สาม ช่อง ในขณะที่เบาะนั่งตอนหลังนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นสี่ที่นั่ง จะเป็นเบาะแบบ Captain Seat ที่ถูกคั่นกลางด้วยคอนโซลขนาดใหญ่ มาพร้อมกับแท่นวางสมาร์ทโฟน รวมทั้งยังมีลิ้นชักที่เป็นช่องเก็บความเย็น สามารถนำขวดน้ำหรือเครื่องดื่ม เข้าไปแช่ไว้ได้อีกด้วยนะครับ ในด้านขุมพลังขับเคลื่อนนะฮะ จะถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าแบบคู่ ที่วางอยู่ทั้งคู่ล้อหน้าและคู่ล้อหลัง สำหรับคู่ล้อหน้าจะให้กำลังอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า ส่วนมอเตอร์ที่วางไว้อยู่ที่คู่ล้อหลังนะฮะ จะให้กำลัง สามร้อยสิบสาม แรงม้า ส่งผลให้ AVATR สิบเอ็ด นะฮะ มีพละกำลังมากถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า มาพร้อมกับแรงบิดสูงสุด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตัวรถนะครับสามารถทำความเร็วตั้งแต่ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในเวลา สามจุดเก้าแปด วินาที และทำความเร็วสูงสุดนะครับจำกัดอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับชุดแบตเตอรี่นะฮะจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด เก้าสิบจุดสามแปด กิโลวัตต์อาว ซึ่งจะอยู่ในรุ่น Standard ที่ชาร์จไฟเต็มนะครับจะวิ่งในระยะทางไกลสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ในขณะที่รุ่นท็อปนะฮะจะติดตั้งแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ดเก้า กิโลวัตต์อาว ที่ชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งนะฮะวิ่งในระยะทางไกลสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยห้า กิโลเมตรนะฮะตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี นอกจากนั้นนะฮะ AVATR สิบเอ็ด เนี่ยยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ต่างๆที่มากถึง สามสิบสี่ ตัว ไลดาร์ สาม ตัว ช่วยให้การขับขี่นะครับผมมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะฮะยังมาพร้อมกับระบบช่วยขับนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเปลี่ยนเลน ระบบตรวจจับสัญญาณไฟจราจร และระบบตรวจจับคนเดินถนนนะฮะและยังมีระบบอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับราคาจำหน่ายของ AVATR สิบเอ็ด ในตลาดเมืองจีนนะครับราคาเริ่มต้นนะครับเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านบาทนะครับส่วนในรุ่นท็อปนะฮะราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ ล้านบาทนะครับส่วน AVATR สิบเอ็ด นะฮะที่จะนำมาโชว์ตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นั้นนะฮะน่าจะเป็นการโชว์ตัวเพื่อหยั่งกระแสความสนใจนะฮะก่อนที่จะเปิดตัวแบรนด์และก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีหน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย